ของไฟนี้ครับ ที่สุดของที่สุดครับโอ้ยนี่ครับ นี่ครับชกโอ้เอาแล้วครับพี่นกคนหนึ่งชกสไตล์
บ็อกเซอร์
บ็อกเซอร์ครับ
คนหนึ่ง fighter
ใช่หนึ่ง fighter ใช่ครับโอ้โอ้ยเอาสิครับ
อ่าครับโอ้ ถือว่าเป็นเลยนะครับ
เอาส
นุกธนดิลเนี่ยโอ้โห
เอาสิครับซ้อมน้อยต่อยสนุกครับพี่นก
อ่าครับอย่างที่เรียนไว้ครับแพ้ชนะไม่ใช่เรื่องสำคัญนะครับ
ใช่ครับ
นี่คือสปิริตของทั้งคู่ครับ
ใช่ครับพี่
สร้างความสุขให้กับแฟนๆ
นุกธนดลนี่อย่าว่าแต่เวลาซ้อมนะครับเวลานอนยังไม่มีเลยครับ
อ่า อ่า
คอนเสิร์ตทุกวันผมเห็นคิวโหเห็นแบบ
โอ้โห
นะครับคิวเกือบทุกวันเอาเวลาที่ไหนซ้อมนะครับ
ครับแต่ว่าดูเนื้อตัวดูมัดกล้ามนี่ไม่ธรรมดานะครับนี่ครับทิ้งขวาเข้าไปเอาครับ
โอ้ตั้งใจใช่ครับโอ้เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ นี่นะครับชิงมาชิงเอาแล้วครับ
สุดๆจริงๆครับคู่นี้
โอ้โห
โอ้โหแต่ละคู่ที่สมราคาไม่มีใครนั่งแล้วครับ
ไม่มีแล้วครับ
ตีตั๋วนี่มาตีตั๋วมายืนนะฮะไม่มีใครตีอ่า
ตั๋วยืนทั้งสนามครับพี่นก
ราคาไหนก็ตีตั๋วยืนหมดแล้วนะครับ
นี่ครับโอ้ยแล้วหลบทันด้วยครับพี่นกโอ้ไม่น่าเชื่อนะครับว่าโอ้ยศิลปินลูกทุ่งดังเลยครับพี่นกโอ้โห นี่ครับ เอาครับ
แม่กายรัชชานนท์ก็มานะครับ
มาครับ
ลำเพลินวงศกรก็มาครับ โอ้โห
มากันทั้งซีซั่นพี่นก
โอ้ โห
นี่ถือว่าไอดอลไฟนี่เป็นศูนย์รวมครับของคนดังทุกวงการครับตอนนี้ โอ้โหนี่ครับ
ผมจะหนักใจแทนกรรมการแล้วครับคุณโจ
โอ้โหผมก็
จะออกยังไงดีครับแต่ว่าแต่ว่าให้ดูสันหมัดนะครับให้ดูจำนวนหมัดครับอ่า
ผมหนัก โอ้เอาครับแล้วออกทันด้วยครับพี่นกดูนุกครับเข้าเร็วออกเร็วครับดูขาครับโอ้โห
อ่าอ่า ไม่ธรรมดาครับถือว่าไม่ธรรมดา
ไม่น่าเชื่อว่าดูสเต็ปเท้าพี่นก
อืม เป็นเลยนะครับเป็นเลยครับ
โอ้โหไม่น่าเชื่อว่าเขาจะเอาเวลาที่ไหนมาซ้อม
นะครับ
ไม่ซ้อมนี่ไม่สามารถแบบนี้โอ้เอาสิครับหนีพ้นระวังระวังโอ้โห ครับ
ก็คงจะร้องเพลงไปด้วยเต้นไปด้วยนะครับ
อ่าใช่ครับโอ้เอาครับหูแตกกันแล้วครับ โอ้โห นี่ครับกำลังใจนะครับชกน้อยต่อยสนุก